สวัสดีครับพีรพล Theater House นะครับ ก็จากที่เราทำงานเรื่องห้อง home theater ห้อง home cinema มากว่าเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะฮะ แล้วก็ผ่านการทำห้องฟังรวมการ set up ประมาณ สามพัน กว่าห้องละ เราก็มีข้อมูลต่างๆ แล้วก็ปัญหาต่างๆ ที่เก็บรวบรวมมา แล้วเราก็ทำคลิปเรื่องพวกนี้มาตลอด แต่วันนี้เราจะมาอัปเดตข้อมูลใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็ทันสมัยที่สุด แล้วคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับกับคนที่คิดจะทำห้อง home theater หรือห้องฟังเพลง วันนี้ผมก็เลยจะมาเสนอนะครับคู่มือการทำห้อง home theater แบบถูกต้องนะครับ แล้วก็เบ็ดเสร็จรวบรัดแบบ ห้า ขั้นตอนที่ชัดเจนเรียบง่ายและใครๆก็ทำตามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนสร้างบ้านสถาปนิกหรือว่า interior ทั่วไปสามารถหยิบไปใช้งานได้เลย ก็จะเป็นเรื่องสำคัญสำคัญทั้งหมดก็ทั้งหมดจะมี ห้า episode ด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ จะทำจาก episode แรกไปก่อนนะครับ เรื่องที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างห้องนะครับว่าเช่นตอนนี้กำลังจะก่อสร้างห้องนะครับ ผนังอะไรประเภทไหนที่จะทำให้เสียงมันดีที่สุดนะครับ เก็บเสียงได้ดีที่สุด แล้วก็บ้านที่มีอยู่แล้วเงี้ยแล้วก็จะใช้พื้นที่เดิมมาแต่ว่า มีเสียงไปรบกวนเพื่อนบ้าน ใช้ผนังร่วมกันหรือว่าในภายในบ้านแล้วก็มีปัญหากับ ห้องนอนเด็กที่อยู่ข้างๆห้องนอนผู้สูงอายุ หรือว่าติดห้องพระอะไรเงี้ยครับเราจะแก้ไขปัญหาเรื่องพวกนี้ยังไงนะครับอันนี้จะเป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่องที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Golden Ratio สัดส่วนห้องที่ถูกต้องที่ทำให้เสียงดีนะครับ ถ้าสัดส่วนห้องที่ดีแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ frequency response ทำออกมาได้ถูกต้องนะครับ เรื่อง room mode การใช้โปรแกรมในการคำนวณว่าสัดส่วนห้องที่ถูกต้อง ถ้าเกิดสร้างใหม่ตั้งแต่แรกเนี่ยกว้างยาวสูงเท่าไหร่ดี แล้วถ้าเกิดมีห้องมีอยู่แล้วเงี้ยก็เราอาจจะโดน fix ด้วยค่าความกว้างความยาว อาจปรับที่ฝ้านะครับว่า ฝ้าสูงต่ำเท่าไหร่มันถึงจะโอเค แล้วก็โปรแกรมนี้สามารถ simulate ได้ด้วยว่าเราจะวางซับวูเฟอร์ในตำแหน่งไหนดีใช้กี่ตัว เพื่อให้ณตำแหน่งนั่งฟังเนี่ยก็แฟลตราบเรียบนะครับ ความถี่ก็ไม่ไม่เกิด node หรือ antinode ขึ้นมานะครับ ก็ทำให้ความถี่ราบเรียบเบสตอบสนองได้ดีสำหรับเรื่องที่ สาม ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพื้นฐานอะคูสติกห้องฟังนะครับ เช่นเรื่อง อาร์ ที หกสิบ นะครับ แล้วก็เรื่อง Diffuser Absorber นะครับ ว่าการใช้อะไรณตำแหน่งไหนมีผลยังไงบ้าง เพื่อทำให้เสียงออกมาดีที่สุดนะครับ แล้วก็ noise floor ที่สำคัญห้องนอนมีค่า noise floor ที่ดีเท่าไหร่ ห้อง Home Theater noise floor ควรจะเท่าไหร่ถึงจะดีรายละเอียดได้เต็มที่ดีที่สุดไม่มีเสียงรบกวนนะครับ สำหรับเรื่องที่สี่เนี่ยก็จะเป็นเรื่องสำคัญที่เราแตกหัวข้อขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องมลพิษภายในห้องฟัง เนื่องจากห้องห้องฟังเนี่ยเป็นห้องปิด วัสดุแต่ละอย่างที่ใช้มันก็จะมีฟอร์มาลดีไฮด์ในตัว ไม่ว่าจะเป็นโซฟานะครับ คุณภาพของหนัง พรมบางประเภท หรือไม้วัสดุบางประเภท อี สอง ที่นิยมใช้กันหรือ เอช เอ็ม อาร์ ที่ใช้กันเนี่ยมันมีฟอร์มาลดีไฮด์ที่สูงมาก แล้วพอเป็นห้องปิดไม่มี ventilation ที่ดี ไม่มีการระบายอากาศที่ดีเนี่ยทำให้ฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ยสูง แต่ว่า ถ้าเรานั่งฟังนานๆเนี่ยก็ไม่ไม่ดีกับสุขภาพแน่นอน เรามีเครื่องมือวัดที่ที่ทดสอบออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำการวิเคราะห์ แล้วก็มีการวัดโชว์ แล้วก็ทำให้ดูว่าค่าที่ถูกต้องมันควรจะเป็นเท่าไหร่ การระบายอากาศที่ดีก็ทำให้เราอยู่ในห้องนี้แบบอย่างปลอดภัย ดูหนังอย่างสบายใจได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับสำหรับข้อที่ห้าก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบไฟพื้นฐานนะครับว่าหนึ่งเฟสเป็นยังไงสามเฟสเป็นยังไงกระแสไฟที่ห้องมาควรจะเป็นกี่แอมป์ดีสามสิบแอมป์พอไหมยี่สิบแอมป์พอไหมหรือว่า แล้วก็เรื่องระบบ ground นะครับ ground ดีๆเป็นยังไงโอห์มต้องเท่าไหร่ค่าความต้านทานที่ดีสำหรับ ground ที่ดีต้องเป็นยังไงปกติก็จะเป็น ground rod นะครับก็เป็นแท่งเหล็กชุบทองแดง ดีขึ้นมาก็จะเป็นทองแดงแท้นะครับดีขึ้นไปอีกก็จะเป็น wire mesh wire mesh เนี่ยมันจะกระจาย ความต้านทานได้ดีก็ช่วยลดความต้านทานได้สูงแล้วเราจะสามารถขนาน wire mesh ลงไปได้เรื่อยๆและความต้านทานสำหรับพวก เกี่ยวกับการสื่อสารเนี่ยต้องต่ำกว่าสองโอห์ม แต่สำหรับ home theater ถ้าใช้ wire mesh แล้วทำหลายๆชั้นขนานไปเรื่อยๆเราทำได้ต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า โอห์มเลยด้วยซ้ำนั่นแปลว่า noise floor ของห้องของระบบเครื่องเสียงนะครับ noise หายไปเลยภาพชัดเสียงดีพวกนี้คือพื้นฐานที่ดีสำหรับการทำห้องฟังทั้งหมดถ้าทำได้ตามห้าข้อที่ผมว่ามาเนี่ยรับรองว่าใส่ชุดเครื่องเสียงอะไรไป set up รับรองว่าได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื้อล้านใช้ล้านซื้อแสนใช้แสนแน่นอนครับ เดี๋ยวลองมาเริ่มจากหัวข้อแรกวันนี้กันเลยนะครับสำหรับหัวข้อแรกนะครับก็คือการกันเสียงรบกวนที่ผ่านผนังไปสู่บ้านข้างเคียงหรือเพื่อนข้างห้องนะครับด้วยการเพิ่มค่า เอส ที ซี หรือค่า ที แอล Transmission Loss นะครับเริ่มแรกก่อนเลยเรามาดูกันว่าเสียงมันเดินทางยังไงก่อนเราจะรู้ว่าจะกั้นเสียงมันยังไง เสียงนะเดินทางสองแบบนะครับขั้นแรกก็คือจะเป็นเรื่องของ airborne นะครับก็คือการพูดแล้วก็เดินทางผ่านอากาศจากปากเราที่เปล่งเสียงออกไปหรือจากลำโพงแล้วก็เดินทางไปสู่หูคนนะครับ ซึ่งเสียงน่าจะเดินทางรอบทิศตัวเป็น omni omni ก็คือกระจายรอบตัวเป็นสามร้อยหกสิบองศา ไม่ว่าจุดกำเนิดเสียงจะอยู่ไหนก็ตามนะครับว่าเราผู้ฟังอยู่ด้านหน้าด้านหลังด้านบนด้านล่างด้านใต้เสียงก็เดินทางไปถึงได้ทั้งหมด นั่นคือเดินทางผ่านอากาศ ในอวกาศไม่มีเป็นสุญญากาศเพราะนั้นเสียงไม่สามารถเดินทางในอวกาศได้ เราคุยเรารู้กันอยู่แล้วอย่างหนัง Star Wars อะไรพวกนี้นั่นคือเอฟเฟกต์เพราะไม่ใช่เรื่องจริงเราไม่สามารถ ไม่สามารถไปถ่ายในอวกาศได้อยู่แล้วถึงไปถ่ายได้จริงเสียงมันก็เดินทางไม่ได้ เราจะไม่มีเสียงดาบเลเซอร์ในอวกาศแน่นอนเราจะไม่มีเสียงระเบิดในอวกาศแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นสุญญากาศส่วนเรื่องที่สองก็เสียงก็จะเดินทางผ่าน เรียกว่า structure borne ก็คือผ่านโครงสร้าง อันนี้เป็นปัญหาหลักเลย เพราะ airborne เนี่ยเราจะกั้น โดยผนังธรรมดาเนี่ยมันก็จะหายไปส่วนหนึ่งแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเป็น structure borne เนี่ยก็คือส่วนมากจะเป็นความถี่ต่ำ ความถี่กลาง ความถี่ต่ำ ซึ่งมีพลังงานสูง คราวนี้มันก็จะวิ่งไปตามไหนก็วิ่งไปตามผนัง ถ้าผนังมันหนาหน่อย เราก็จะกั้นเสียงได้มากขึ้น แต่ structure borne มันวิ่งไปตามไม่ได้ตามผนังอย่างเดียว ไปตามพื้นด้วย ไปตามฝ้าด้วย ไปตามโครงสร้างทั้งหมดเลย เพราะมันกระจายเสียงแบบ omni เพราะฉะนั้นก็ถ้าวัสดุพื้นแข็งแรงหนา ผนังหนา ฝ้าสูงจนพลังงานวิ่งไปไม่ถึงอะไรเงี้ย ก็ทำให้ เสียงรบกวนออกไปนอกห้องน้อย หรือว่ากั้นเสียงการรบกวนจากข้างนอก เช่นรถบรรทุกวิ่งเข้ามา เสียงเครื่องบินบินผ่านอย่างเงี้ย ก็จะไม่ค่อยรบกวน เราก็จะนอนหลับสนิทในห้องนอนได้ เพราะว่าเสียงรบกวนเข้ามาน้อย หรือแม้แต่ห้อง home theater เนี่ย เสียงรบกวนเข้ามามันก็จะน้อยลง ก็แปลว่าเราเปิด volume เท่าไหร่แล้วก็ได้ยินเสียงคุณภาพตามนั้นเลย เพราะเสียงรบกวนภายนอกไม่ไม่มาเสริมมาเสริมหรือมากลบ สิ่งที่ลำโพงสร้างออกมา เรื่องต่อมานะครับ เราก็จะพูดถึงเรื่อง Sound Transmission Loss ก็คือค่าการบ่งบอกถึงการผ่านของเสียงจากผนังหนึ่งไปผนังหนึ่งนะครับ หรือว่า ที แอล นั่นเอง ที แอล เนี่ยเราจะเขาจะแจ้งเป็น octave octave เลย ก็คือตั้งแต่ความถี่สูงสุดถึงความถี่ต่ำ แต่ว่ามันยุ่งยาก วิธีการทำก็คือเขาจะสร้างผนังห้องห้องสองห้องขึ้นมา โดยผนังห้องแรกที่จะที่จะปล่อยแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยจะต้องแข็งแรงมากๆ เช่นผนังปูนหนาๆเลย ก่อสร้างมาแล้วก็ใช้โครงสร้างที่แข็งแรงประมาณสัก อาจจะ ห้าสิบ เซนหรือ สี่สิบ เซนโดยรอบนะครับ ก็จะหนาเสร็จแล้วก็จะมีผนังด้านหนึ่งทำเป็นผนังอ่อน ผนังนี้แหละเราจะมาคำนวณว่า transmission loss จากห้องนี้ไปอีกห้องหนึ่งที่เราไม่ตั้งไว้เนี่ยว่ามันจะเสียงผ่านไปที่ความดังเท่าไหร่ แต่ค่า ที แอล นะมันจะละเอียดอ่อนมาก เพราะมันจะบอกได้เป็น octave เลยว่าทุกความถี่ผ่านจากผนัง เช่นมวลเบา อิฐแดง หรือว่าผนังธงซีลายผ่านเท่าไหร่จะบอกได้หมด แต่เรื่องจริงมันมันจะลำบากนิดนึงในการอธิบาย มันจะมีอีกค่าหนึ่งที่ว่าเป็นค่า เหมือนผลรวมคร่าวๆของบางช่วง ก็คือค่า เอส ที ซี ก็คือ Sound Transmission Class นะครับ ค่ายิ่งสูงก็แปลว่าค่าการกั้นเสียงก็ยิ่งมากตามไปด้วย ก็แปลว่าเสียงที่หลุดลอดออกไปก็จะน้อยลง เพียงแต่ว่าค่านี้มันจะไม่ได้บวกถึงความถี่ต่ำ ส่วนมากก็จะเป็นกลางต่ำขึ้นไปถึงสูง จะเป็นค่าที่สถาปนิกหรือวิศวกรทั่วไปเอาไว้ใช้สำหรับการ กำหนดห้องแต่ละห้องว่าควรจะมีค่า เอส ที ซี เท่าไหร่ แล้วเราจะนอนหลับสนิทไหม ห้อง home theater เนี่ยค่า เอส ที ซี ยิ่งสูงก็ทำให้ค่าการกั้นเสียงมากขึ้นเรื่อยๆ แปลว่าเราเปิดดังเท่าไหร่ ค่าการรบกวนที่เสียงหลุดออกไปก็จะน้อยลง เช่นเดียวกัน เสียงข้างนอกดังเท่าไหร่ เครื่องบินรถบรรทุกวิ่งมาหรือเสียงตะโกน ก็แทบจะไม่หลุดเข้ามาเลย ก็เราจะเน้นค่า เอส ที ซี ที่สูงเข้าไว้ก่อน ก็จะเกิดประโยชน์กับห้องฟัง นะครับ คราวนี้ เอส ที ซี ก็มันมาจากผนังก่อนแล้วกัน เพราะพื้นเนี่ยน่าจะทั่วไปละ ก็สำหรับค่า เอส ที ซี ยกตัวอย่างกันง่ายๆนะครับ เอาผนังก่อนแล้วกันนี่เป็นค่าที่มองเห็นแล้วก็ง่ายที่สุด สำหรับบ้านสร้างใหม่หรือกำลังก่อสร้างนะครับ เราจะรู้จักอิฐหลักๆเลยนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณ สาม ประเภท ก็คืออิฐแดง อิฐแดงนี่คือประเภทอิฐแดง คืออิฐมอญนั่นแหละ ไม่เอาแบบมีรูกลวงนะครับ ค่าที่จะพูดก็คืออิฐแดงเต็มๆ แล้วก็อิฐมวลเบา สุดท้ายก็จะเป็นผนังเบาที่เป็นโครง C line C C เบอร์ หกสิบสาม นะครับ แล้วก็กั้นด้วยยิปซัมอะไรพวกนี้นี่เรียกผนังเบา เราจะพูดถึงสามค่านี้เป็นหลักเพราะเป็นผนังที่ใช้มากที่สุด สำหรับบ้านที่กำลังจะปลูกเนี่ยถ้าเลือกอิฐได้เนี่ยอิฐแดงเนี่ยก็สามารถกั้นเสียงดีที่สุดก็คือค่า เอส ที ซี สูงสุด ถ้าก่ออิฐแดงหนึ่งชั้นนะครับก่อครึ่งแผ่นก่อฉาบประมาณ สิบ เซนเนี่ยค่า เอส ที ซี อยู่ที่ประมาณ สี่สิบหก เดซิเบล ก็แปลว่าสมมุติเราอยู่ผนังด้านหนึ่งเปิด volume ดังที่ หนึ่งร้อย อยู่อีกฟากหนึ่งเราจะได้ยินแค่ ห้าสิบสี่ เดซิเบล ก็คือกั้นเสียงได้ทั้งหมด สี่สิบหก เดซิเบล พอเป็นห้อง home theater ถ้ากั้นได้เนี่ยถ้าเรากั้นอิฐแดงสองชั้นนะครับแล้วก็มี gap ตรงกลาง gap อากาศสัก ห้า เซนผนังก็จะประมาณ ยี่สิบห้า เซน ตัวนี้ เอส ที ซี จะสูงขึ้นไปเป็น หกสิบสาม เดซิเบล ก็แปลว่าถ้าเราเปิด หนึ่งร้อย เดซิเบล เราจะได้ยินแค่ สามสิบหก เดซิเบล นั่นถึงขั้นต้องตะโกนเลย ถึงจะได้ยิน ถ้าทำถึงขั้นนี้แล้วยังไม่พอใจต้องเก็บเสียงได้มากกว่านี้ ก็แน่ว่า gap ตรงกลางที่เรากั้นไว้ ห้า เซนเว้นไว้ ห้า เซนเราก็ใส่พวก insulation ซึ่งก็มี rock wool นะครับมี sound block ของ เอส ซี จี ห้า เซนหรือ สิบ เซนอัดเข้าไปเลย อันนี้ เอส ที ซี จะเพิ่มขึ้นไป เจ็ดสิบสาม เดซิเบล นั่นคือค่าค่าการกั้นเสียงที่สุดยอดแล้วนะครับ แปลว่าเสียงที่จะลอดจากผนังประเภทก่ออิฐสองชั้น แล้วมี insulation ตรงกลางเนี่ยจะลอดลงไปได้น้อยมาก แล้วก็ผนังแบบที่สองซึ่งมีการเข้าใจผิดกันเยอะมากนะครับ ก็คืออิฐมวลเบา อิฐมวลเบาเนี่ยกำเนิดมาเมื่อสัก ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว มีคน มีคนเคยบอกว่าอิฐมวลเบามีรูพรุนมันจะไปสลายแรงสั่นสะเทือนสลายเสียงเข้าไปข้างในได้เยอะ เพราะฉะนั้นค่าการกั้นเสียงจะดีกว่าอิฐแดง จากการทดสอบแล้วมันไม่ใช่นะครับ อันนี้อิฐมวลเบาทั่วไปก็เริ่มต้นที่ เจ็ดจุดห้า เซนก่อฉาบด้วยด้วยปูนก็จะเป็น สิบ เซนเหมือนกัน ค่าการกั้นเสียงเนี่ยจะเบา แล้วก็กั้นเสียงได้น้อยกว่าอิฐแดง คือจะอยู่ที่ สามสิบหก เดซิเบล ก็แปลว่า เสียงเปิด ร้อย ร้อย เดซิเบลนะครับ ก็เสียงก็จะหลุดไปเหลือแค่ หกสิบสอง ก็คือมากกว่าอิฐแดง ถ้าจะเอาให้มากขึ้นก็เหมือนเดิมครับ ก่อ สอง ชั้น เว้น gap ตรงกลาง ห้า เซน ผนังก็จะหนา ยี่สิบห้า เซน แต่ตอนนี้เป็น gap อากาศ ห้า เซน ก็จะได้เป็น ห้าสิบแปด เดซิเบลโดยประมาณ ก็กั้นเสียงได้มากขึ้น แต่ก็ลดภาระโครงสร้าง เพราะอิฐมวลเบาก็จะเบากว่าอิฐแดงเยอะ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นประเภทนี้ไป ถ้าอยากกั้นเสียงให้มากกว่านี้นะครับ ก็ใช้ เหมือนเดิมเป็นอิฐมวลเบา สอง ชั้น เจ็ดจุดห้า เซน แล้วก็ใช้ insulation ตรงกลาง ห้า เซน หรือ สิบ เซน ว่ากันไป ยี่ห้ออะไรก็ได้ ค่าการกั้นเสียงก็จะเข้าไปใกล้ เจ็ดสิบ เดซิเบล ก็แปลว่ากั้นเสียงได้มากขึ้นเยอะเลย อันนี้ก็ช่วยลดภาระโครงสร้างก่อสร้างเร็วเพราะอิฐขนาดใหญ่กว่าอิฐแดง หลายคนชอบใช้ ก็ค่าการกั้นเสียงก็จะมากขึ้นตามระดับสำหรับผนังแบบที่สามนะครับคือผนังเบา อันนี้ผนังเบาก็จะสามารถไปสร้างบนพื้นที่มีอยู่แล้ว โดยไม่ต้องมีโครงสร้างหรือคานมารองรับได้เลย ก็จะใช้ผนังโครง C-line เบอร์ ซี หกสิบสี่ นะครับ เป็นแกนกลาง แล้วก็ปิดด้วยยิปซัมขนาด สิบสอง มิลทั้งสองด้าน อันนี้ เอส ที ซี อยู่ที่ สามสิบสอง กั้นเสียงได้น้อยมาก แต่มันก็กั้นเป็นห้องได้ คราวนี้ถ้าเราอยากเพิ่มค่า เอส ที ซี ให้มากขึ้น เราก็ใช้วิธีโครง C-line เบอร์ ซี หกสิบสี่ เหมือนเดิมนะครับ แล้วใช้ผนังยิปซัม สิบสอง มิล สอง ชั้น อันนี้ค่าการกั้นเสียงก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง เดซิเบล ซึ่งก็ดีขึ้น คราวนี้ถ้าอยากให้ได้สูงสุดเลยเนี่ย เราก็ใช้ผนังเดิมที่เราเบิ้ลยิปซัม สิบสอง มิล สอง ชั้นเนี่ย เราก็ใส่พวก rockwool พวก เอส ซี จี Sound Block นะครับ ใส่ไปให้เต็ม ป่านนี้ก็ค่าการกั้นเสียงจะเพิ่มขึ้นเกือบ ห้าสิบ เดซิเบล ก็แปลว่าน้องๆกับอิฐแดง หนึ่ง ชั้นก่อฉาบ สิบ เซนเลย ก็อันเนี้ยผมว่า ผนังเบาประเภทนี้มันจะทำให้อยู่บนโครงสร้างได้ ส่วนผนังเบาที่ดีที่สุดเลยนะครับ เราก็จะใช้วิธีใช้โครง C-line เบอร์เดิม ซี หกสิบสี่ แล้วใส่ insulation ตรงกลาง จะเป็น rockwool หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ แล้วปิดด้วย smart board เก้า มิล สอง ชั้นนะครับ แล้วปิดด้วยยิปซัม สิบห้า มิลอีก สอง ชั้น คราวนี้ผนังด้านนี้มันจะน้ำหนักเป็น หนึ่งในสี่ ของอิฐแดงทั่วๆไป แต่สามารถมีค่าการกั้นเสียงเท่ากับอิฐแดง สอง ชั้น คือ หกสิบสาม ได้เลย ผนังประเภทนี้ก็นิยมใช้กันมากขึ้น โดยเฉพาะอาคารสำเร็จรูปที่ต้องการกั้นผนังให้เป็นสัดส่วนห้อง เช่นห้องประชุมอะไรพวกนี้ ค่าการกั้นเสียงดีมาก แล้วก็น้ำหนักเบาก่อสร้างได้เลย เลอะเทอะน้อย ไม่ต้องมีน้ำมีปูนมีอะไร สามารถกั้นแล้วก็ใช้เวลาเร็วมาก ผนังนี้กำลังนิยมแล้วก็ฮิตมาก อันนี้เป็นผนังชิ้นที่สามนะครับ มีผนังอีกประเภทนะครับ ก็ที่นิยมกันมากขึ้น จริงมีมาสิบกว่าปีแล้ว แต่ สี่ห้า ปีนี้เริ่มใช้มากขึ้น เพราะว่าเป็นผนังที่ก่อสร้างจากภายนอกแล้วยกมา ก่อสร้างติดตั้งได้เลย ง่ายก็เรียกผนัง Precast ซึ่งผนัง Precast เนี่ยก็จะเป็นเหล็กแล้วก็เทนอกพื้นที่เป็นผนังมีหน้าต่างมาสำเร็จเลยนะครับ แล้วก็ยกมาวาง แต่ผนังพวกนี้ส่วนมากเนื่องจากทำข้างนอกนะครับ แล้วก็มีท่อฝัง มีท่อไฟท่อน้ำเดินอยู่ในผนังแล้ว เพราะฉะนั้นผนังพวกนี้จะบาง ค่าการกั้นเสียงเนี่ยจะน้อย ส่วนมากก็พอๆกับอิฐมวลเบาเท่านั้นเอง แล้วก็ข้อเสียเรื่องนึงคือการซึมน้ำ ซึ่งผนัง Precast ถ้าเป็นเกรดต่ำๆหน่อยหรือไม่ค่อยสูง หรือว่าไม่ใช่แบรนด์ดีๆอย่างเงี้ย ก็จะมีค่าการซึมน้ำที่สูง ก็คือ ทาสีเนี่ยโอกาสที่ผนังจะบวมเยอะมาก แล้วก็เรื่องเสียงลอดเนี่ยเยอะมาก แต่เท่าที่เห็นนะครับที่มีโอเคจริงๆก็จะมีของ เอส ซี จี เอส ซี จี Harm ที่นิยมทำกันแหละ อันนี้ผนังของเขาเนี่ยสามารถกั้นเสียงได้ดีขึ้น แต่ก็มันเนื่องจากเป็นผนังสำเร็จรูปนะครับทำให้ทำงานค่อนข้างยาก ถ้าเราจะมาทำห้อง home theater เนี่ยเนื่องจากมันถูกฝังท่อฝังอะไรมาแล้วเนี่ย เราจะไปเบิ้ลหรือไปตอกตะปูไปเบิ้ลผนังอะไรเนี่ยทำให้ลำบาก แต่ว่าเขาจะมีแผนมาให้เลยว่าท่อเขาอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ แล้วเราก็จะเบิ้ลผนังตรงไหนได้บ้าง ซึ่งผนังประเภท Precast นะก็จะใช้กันมากขึ้นเรื่อยๆ ที่การเพิ่มค่าการกั้นเสียงของผนัง Precast เนี่ยล่าสุดเราไปทำกับ เอส ซี จี Harm ห้องหนึ่ง ก็เนื่องจากว่าเขาไม่ได้ตั้งใจทำเป็น home theater ตั้งแต่แรก แต่พอมาที่เราเราก็เห็นว่าเอ้ยเออมันต้องมีมั้ง home theater ในบ้าน คราวนี้จะกั้นเสียงไปห้องมันแค่สี่คูณสามทำไม่ได้จอเล็กเป็นโทรทัศน์กับ soundbar แต่เราเรา present ให้ดูว่า home theater จริงๆมันสนุกกว่ายังไง จอใหญ่มันสนุกกว่ายังไง ถ้ากั้นเพิ่มค่าการกั้นเสียงก็แปลว่าห้องก็ต้องเล็กลงไปอีกด้านละสิบกว่าเซน ห้องก็จะเล็กลงไปเยอะกว่านั้น วิธีแก้คือเราไปกั้นผนังด้านนอกแทน ก็คือผนังห้องนี้มันสี่คูณสามใช่ไหมถ้าเรากั้นตรงนี้มันจะเล็ก เราก็ไปเบิ้ลข้างนอก ปรากฏว่าด้านหน้าห้องก็จะเป็นห้องพระ ก็กินผนังห้องพระไป สิบห้า เซน ก็แปลว่าผนังด้านนี้นะครับ ก็จะมีค่า เอส ที ซี ที่สูงขึ้นระดับเดียวประมาณกับประมาณ หกสิบสาม ได้เลย นั่นก็เหมือนเท่ากับอิฐมวลเบาสองชั้นมีแกลบอากาศตรงกลาง ก็ วิธีการแก้ปัญหาง่ายๆที่ไม่ทำให้ห้องเล็กลงคือไปกั้นผนังด้านนอก ก็สรุปห้องก็ happy ไม่ได้เล็กลงได้สี่คูณสามเท่าเดิมซึ่งเล็กอยู่แล้วนะ แต่ก็สามารถทำเสียงได้ดีขึ้น และค่าการกั้นเสียงก็ดีขึ้น ค่าการรบกวนออกไปข้างนอกก็ก็ดีขึ้น เราจะใช้ผนังประเภทไหนก็ลองเลือกดู ถ้าเป็นบ้านสร้างใหม่เลือกได้ตั้งแต่แรกก็เลือกผนังที่หนาที่สุดนะครับ แข็งแรงที่สุดก็จะมีค่าการกั้นเสียงที่ดีที่สุด แต่ถ้าเป็นผนังสำเร็จรูปหรือบ้านที่อยู่แล้ว หรือว่าเราไปเพิ่มอะไรไม่ได้ เช่น เช่นบ้านใช้ผนังร่วมกัน เช่นคอนโด ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮมนะครับ เราคงต้องใช้ผนังเบา มาช่วยเพิ่มค่าการกั้นเสียง หลังจากจบผนังไปแล้วนะครับ ก็ยังเหลืออีกสองด้านที่เราไม่ได้พูดถึง สรุปสั้นๆเลยก็คือพื้นกับฝ้า พื้นทั่วไปก็จะเป็นพื้นไม่ว่าจะเป็นชั้นหนึ่งชั้นสอง หรือชั้นสาม หรือเป็นคอนโดมิเนียมก็ตาม ก็จะหนาประมาณ สิบห้า เซน วิธีการเพิ่ม เอส ที ซี ในการกั้นเสียง เพื่อไม่ให้เกิด structure bond หรือ air bond ทะลุจากห้องเราลงไปข้างล่างเนี่ย โดยการ float floor โดยการจะตีโครง ไม้หน้าสามนะครับ แล้วก็ใส่ insulation เข้าไปข้างใน แล้วก็ตามจอยต่างๆ เราจะวางยางดิบนะครับ ตามจอย แล้วก็เอาไม้อัด หรือว่าเอา smart board หรือเอา viva board มาปิด แล้วจะปูด้วยพรมหรืออะไรก็ตาม มันจะลดเรื่องค่าการกั้นเสียง เรื่องเสียงที่จะทะลุไปได้เยอะมาก นะก็แปลว่าเสียงความถี่ต่ำจะลงไปข้างล่างน้อยลง แต่วิธีนี้มันทำให้พื้นต่างระดับกันจากเดิม แต่ก็แก้ปัญหาได้ชะงัดเลย แล้วก็สำหรับฝ้านะครับ ถ้าเรามีพื้นที่พอมีความสูงพอ วิธีการกั้นเสียงที่ที่สุดก็คือทำฝ้าสองชั้น ก็ดึงโครง C-line ลงมาจากด้านบนเลยนะครับ แล้วก็ทำฝ้าสองชั้นโดยการให้ห่างกันสัก หกสิบ เซน ก็แปลว่าจะมี Air Chamber หกสิบ เซน เสียงก็จะทะลุฝ้ายิปซัมชั้นแรกไป ไปมีแกปอากาศกั้นใน หกสิบ เซน แล้วไปโดนฝ้าชั้นสอง แปลว่า เสียงที่ลอดออกไปจากฝ้าชั้นสองออกไปเนี่ยมันจะหายไปเยอะมาก หายมากกว่าฝ้าชั้นเดียวธรรมดาไปเยอะมาก เพราะแกปอากาศ หกสิบ เซนเนี่ยมันช่วยกั้นเสียงได้เยอะเลย หรือไม่วิธีหนึ่งถ้าทำไม่ได้นะครับ ก็อาจจะเป็นฝ้าชั้นเดียวนี่แหละ แต่ใช้โครงไม้นะครับ แล้วก็ใช้เพิ่มยิปซัมตัวที่ผมบอก คือตัวใหม่ที่เพิ่งออกมา สองสาม ปีเนี้ยเป็น สิบห้า มิล ตัว สิบห้า มิลเนี่ยค่า density สูงกว่า สิบสอง มิลเยอะมาก ด้วยความหนาด้วย density มันสามารถเพิ่มค่าการกั้นเสียงได้เยอะ หรือถ้าเอาสุดๆเลยก็ใช้ไม้อัดก่อนชั้นแรก แล้วปิดผิวด้วยยิปซัมเพื่อจะเก็บงานได้เรียบนะครับ ฉาบยิปซัมโป๊ยิปซัมทำสีทำอะไรได้เรียบร้อย แต่ไม้อัดเนี่ยมันด้วยความหนาแน่นด้วยความแข็งแรงของมัน แล้วปูด้วยยิปซัมเนี่ยทำให้ค่าการกั้นเสียงมันก็น้องๆอิฐมวลเบาชั้นหนึ่งเลยก็แปลว่าเราไม่ต้องเอาอิฐไปทำฝ้า แต่สามารถทำให้ค่าการกั้นเสียงได้เหมือนอิฐมวลเบา เท่านี้ก็ทำให้ห้องเราเพิ่มค่า เอส ที ซี หรือลดเสียงที่จะไปรบกวนภายนอกได้ขึ้นไม่ว่าจะเป็นผนังพื้นหรือฝ้า สำคัญนะครับเรื่องนี้ ทะเลาะกันก็เยอะแหละแล้วก็มีความสุขก็น้อยลงเยอะเพราะเสียงรบกวนข้างนอกหลุดเข้ามาในห้อง วิธีนี้ที่ผมบอกทั้งหมดก็เป็นวิธีเบื้องต้น มันจะมีวิธีที่ละเอียดมากกว่านี้นะครับ ซับซ้อนมากกว่านี้ ถ้ามีข้อสงสัยหรืออยากได้วิธีที่ ลึกลับซับซ้อน ต้องการที่ค่าการกั้นเสียงสรุปมากกว่านี้อะไรเงี้ยก็ติดต่อ Theater House ได้นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นด้านล่าง ก็มีอะไรก็สอบถามได้ ก็สำหรับในครั้งหน้านะครับ คลิปที่สองนี่พลาดไม่ได้เลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง Golden Ratio สัดส่วนห้องที่ถูกต้อง สัดส่วนห้องที่ถูกต้องทำให้เสียงดีตั้งแต่กำเนิดเลย เนื่องจากเสียงมันเดินทางรอบทิศ เพราะฉะนั้นความกว้างความสูงความลึกของห้องมีผลแน่นอน มีโปรแกรมดีๆมาแนะนำนะครับว่าคำนวณสัดส่วนห้องยังไง วางซับวูเฟอร์ไว้ตรงไหน เราก็จะได้เสียงที่ดีที่สุดในห้อง ติดตามกัน รับรองว่าปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น หรือเคยเกิดขึ้นมาแล้ว มันจะไม่เกิดขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ได้เสียงที่ดีที่สุด ก็ฝากติดตาม Theater House คลิปถัดไปนะครับ คู่มือการทำห้องฟัง ห้า ขั้นตอนที่ดีที่สุดสำหรับการทำห้องฟังที่ยอดเยี่ยม เจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับผม